Unbox ปัตตาเลี่ยนนะคะ ตัวนี้นะคะ ช่างมีนาแนะนำเลยนะ ใช้งานดีมากๆนะคะ ทุกคนนี่นะ ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น R66 นะคะ ของ KULILANG นะคะ ทุกคนนี่ก็จะมีคู่มือให้นะคะ แล้วก็จะมีนะคะ ฟันรองนะคะที่เขาแถมมาให้เลยนะ มี 0.5 1.5 นะคะ แล้วก็มีเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 ฟันรองใช้งานได้ดีมากนะคะ สวยงามจริงๆ ตัวนี้ก็จะมีน้ำมันให้นะคะ แล้วก็มีแปรงปัดให้นะคะ ทุกคน นี่แปรงปัดให้นะคะ แล้วก็มีสายชาร์จนะคะ USB นะ ตัวนี้สายชาร์จนะคะ เหมือน M10 เลยนะ ใช้งานได้นะตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นฟันนะคะนี่นะ เป็นปัตตาเลี่ยนตัวนี้นะคะ จับได้ถนัดมือนะคะ สีทองสวยงามมากๆนะคะ ตัวนี้นะ สีทองแล้วก็ตัวนี้จะเป็นยางนะคะ แล้วก็ปุ่มเขาจะไม่ออกง่ายเหมือน M10 นะ ตัวนี้ใช้งานได้ดีนะคะ ปุ่มก็จะไม่หลุดง่ายนะคะ ตัวนี้ไม่มีปัญหาเรื่องปุ่มนะ เปิดปิดง่ายเหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้นะ สีทองสวยมากนะคะ และตัวนี้นะคะ ช่างมีนาอัปเกรดเป็นฟันเฟดตัวนี้นะ ใช้งานได้ดี ตัวนี้ขึ้นทรงนะคะ เปิดทรงนะคะ หรือเอาไว้เฟดนะคะ เชื่อมเฟดตัวนี้ใช้งานได้ดีมากนะคะ ดูฟันนะคะ บางเฉียบเลยนะทุกคนนี่นะ ในการขึ้นทรงตัวนี้นะคะ รอบเขานะอยู่ที่ 7,200 รอบตัวนี้นะคะ แนะนำเลยนะ ดีกว่า M10 จับถนัดมือนะคะ แล้วก็มีตัวล็อกนิ้วมือให้เราด้วยนะคะ ปุ่มล็อกให้เรานะ ในการวางนะคะ จับได้ถนัดมือนะคะ สวยงามนะคะ รูปทรงสวยงามกว่า M10 ดีกว่า M10 ปุ่มจะดีกว่านะคะ ไม่หลุดง่ายตัวนี้นะ มียางกันลื่นให้เราเรียบร้อย ข้างหลังมีเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้นะคะ สีทองตัดกับสี ฟ้า โอ้โห สวยงามจริงๆนะคะ ดูพรีเมียมสุดๆนะคะ สวยงามมากนะคะ รูปทรงสวยจริงๆนะ ตัวนี้ ก็จะมีก้านปรับให้นะคะทุกคน นี่ปรับลงมาแบบนี้ก้านนะ ตัวนี้นะคะจะมีนะคะตัวคล้องนะคะ ยื่นออกมา ถ้าเราไม่อยากใช้เราก็เก็บนะคะ นี่นะคะสายชาร์จรูชาร์จก็จะมาแบบนี้เลยนะคะ และก็ส่วนก้านปรับนะคะ ตัวนี้พิเศษเลยเวลาปรับนะคะ ก็จะมีเสียง แก๊กแก๊กแก๊กนะคะ ให้เรารู้ตำแหน่งที่เราปรับนะคะ ว่าเราไปถึงไหนแล้วนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยใช้งานได้ดีนะคะ เรามาฟังเสียงเลยนะสำหรับรอบตัวนี้ให้มาถึง 7,200 รอบเสียงจะดังไหม แล้วก็บวกกับตัวที่เปลี่ยนฟันแล้วเสียงจะดังไหมนะคะ ว้าว เสียงนี่คือเงียบมากแรงมากทุกคนคือไว้ขึ้นทรงหรือเอาไว้ตัดผมเด็กตัวนี้แนะนำเลยสำหรับช่างมืออาชีพ หรือช่างใหม่ที่จะเอาไปเรียนโอ้โหตัวนี้เอาไปเปิดร้าน คือแนะนำเลยนะคะ ใช้งานได้ดีกว่า M10 แน่นอนสำหรับตัวนี้นะคะ KULILANG R66 ตัวนี้อัปเกรดให้เป็นฟันเฟดนะคะ ดีมากนะ เทียบเท่ากับ R77 นะคะที่มานะคะ ตัวนี้นะคะ R77 นะคะอยู่ที่ 2,000 กว่า แต่ตัวนี้พันต้นๆนะ คือว่าได้ดีมากได้ ถึงฟันเฟดด้วยนะคะ ใช้งานได้ดีมากนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแบบตัว ฟันเดิมด้วยนะคะ รุ่นนี้นะ ตัวนี้นะคะใช้งานได้ถึง 4 ชั่วโมงเลยค่ะเพื่อนนะ ใช้งานได้ถึง 4 ชั่วโมง และเวลาใช้งานนะคะเขาก็จะบอกนะคะ ไฟนะ สถานะบอกไฟนะเวลาที่ใช้งานนะ ตัวนี้นะคะก็จะมีเป็นฟันเดิมด้วยนะคะ ก็มีฟันเดิมด้วยนะคะ นี่นะคะฟันเดิมก็จะเป็นประมาณของ ฟันเริ่มต้นของเขาเลยนะคะทุกคน ฟันเริ่มต้นของเขานะ จะมีความหนานิดนึง แต่สามารถเอาไว้ขึ้นทรงเปิดทรงได้เหมือนกันนะคะ เอาไว้ขึ้นทรงเปิดทรงได้นะ แต่ถ้าใครที่อยากได้ที่แบบว่าขึ้นทรงจบนะคะ หรือเฟดหรือเก็บรายละเอียดเนี่ย แนะนำเป็นตัวเปลี่ยนฟันเฟดตัวนี้เลยค่ะ สำหรับตัวนี้ก็ดีนะคะสำหรับขึ้นทรงเปิดทรงนะคะ ตัวนี้ก็เก็บได้เหมือนกันเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็น R66 นะคะ แบบฟันเดิมนะคะ ฟันของเขานะ ฟันเดิมของเขานะร่องก็จะไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ตัวที่เปลี่ยนฟันแล้วนะร่องเขาก็จะยาวจะใหญ่ระบายความร้อนได้ดีนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ฟันจะเหมือน M10 เลยเพื่อนๆนะ ใครที่ใช้ M10 ก็จะรู้ว่าเวลาขึ้นทรงจะประมาณไหนนะคะ แต่ร่องของเขาเนี่ยดีกว่า M10 แน่นอนนะคะ ช่างมีนาแนะนำเลยนะ ใครที่ชอบฟันเดิมของ M10 แล้วนะ ก็สามารถที่จะซื้อตัวนี้ไปได้เลยนะ แต่ถ้าใครนะคะที่แบบว่าอยากได้ลองเป็นฟันนะคะ แบบฟันเฟดแบบใหม่ๆ ขึ้นทรงแบบว่าระเบิดตัด ถูกใจนะคะ แนะนำเป็นตัวเปลี่ยนฟันเฟดตัวนี้นะคะ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ ขึ้นทรงสวย ตัดทรงนักเรียนทรงทหารนะคะ หรือรองทรงหรือใช้ในการเฟดนะคะ เชื่อมเฟดได้ละเอียดหรือเก็บเหลี่ยมนะคะ ตัวนี้ทำงานได้ดีจบนะคะ ในตัวเดียวนะสำหรับฟันตัวนี้นะคะ เป็นฟันเฟดนะ กับฟันเดิมนะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะขึ้นทรงเปิดทรงได้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ และปุ่มนี่คือไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะว่ามันมายึดกับตัวหนังนะคะ หนังที่ให้เขามาคือสีฟ้านี้นะ ไม่มีการปุ่มออกแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะ สวยงามจริงๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะสำหรับฟันเดิมนะคะ เสียงของเขาก็ ประมาณนี้ค่ะทุกคน เสียงจะไม่ดังมากนะคะ แต่สำหรับเปลี่ยนฟันเฟดนะคะ เสียงจะเบากว่านะคะทุกคน นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้งานได้ถึง 4 ชั่วโมงนะคะ รอบเขาอยู่ที่ 7,200 รอบ ใครที่สนใจนะคะปัตตาเลี่ยนที่ขึ้นทรงเก็บงานสวยๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ KULILANG นะคะ R66 รุ่นนี้นะคะ แนะนำเลยประทับใจแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ หรือทักเพจช่างมีนาเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะ ตัวนี้ใช้งานได้ดีนะคะทุกคน